สวัสดีพวกนาย และนี่ก็คือคลิปรวมกาวเฉพาะกิจ EP 2 <laughs> ฉันไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก ไปดูกันเลย ในขณะที่ฉันกำลังวิ่งเนียนอยู่ในกลุ่มบอทที่กำลังวิ่งพล่านอย่างอลหม่านอยู่นี้
มันแค่เนี้ยมันก็
เพื่อนร่วมทีมฉันก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติของบอทตัวหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นผู้เล่นแฝงเหมือนกันกับพวกฉัน ฉันจึงได้จัดการส่งพ่อหนุ่มนั่นนอนหน้าถลายพื้นไป แต่ว่าเขาก็ยังมีเพื่อนที่คอยยิง
กูยิงบอทเหรอ
support มาจากที่ไกลๆตรงนั้นที่พวกนายก็เห็นแวบๆเมื่อกี้
เหี้ยละ โอ้ยกูไปแล้วทั้งนั้น
เจ้านั่นวิ่งไล่ตามไปเพื่อเก็บเพื่อนร่วมทีมของฉันที่วิ่งออกไปทางนั้น ด้วยความแค้นฉันจึงรีบวิ่งไปเพื่อที่จะจัดการกับเจ้าหนุ่มนั้นเฮ้ย
ไม่รอดแล้ว
ลูกฉันหมดซะได้ แต่ skill การหลบหลีกขั้นสูงของฉันทำให้ฉันไม่โดนยิง
คนหรือว่าอะไรวะ ฮะ
อย่างง่ายดายนัก เป็นยังไง
เมื่อกี้นี่กูยิงเพื่อนมันใช่ไหม
แต่แล้วฉันก็ต้องตกใจเพราะว่าอยู่ๆหมอนั่นใช้ทักษะการหลบหลีกขั้นสูงที่แม้แต่ฉันเองก็ยังต้องทึ่ง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ฉันก็เลยหงายหลังเท้งเต้งอย่างที่พวกนายเห็น ตอนนี้ฉันกำลังฟาร์มอยู่ในโหมดผู้แฝงตัวในแผนที่ช่องเขา และอย่างที่นายเห็นฉันกำลังวิ่งโร่ไปยังบังเกอร์ที่อยู่ข้างหน้านี่เพื่อที่จะหาของอะไรสักอย่างติดไม้ติดมือเพื่อที่จะไปขายทำทุนในการลงแตกครั้งต่อไป แต่อย่างที่นายเห็นมันมีเพียงแค่หมวกกันน็อกซื่อบื้อหนึ่งใบเท่านั้น แต่อยู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแว่วเข้ามา ซึ่งฉันมั่นใจมากว่าเป็นผู้เล่นแน่นอน ฉันเลยเปิดฉากยิงเข้าไปก่อน ด้วยความหวังที่จะเก็บเอาทรัพย์สินที่เขาหามาได้เป็นของฉันเอง <laughs> ด้วยความที่เห็นเขาวิ่งจ้ำอ้าวโดยที่ไม่สนใจฉันเลย ฉันจึงเกิดความกระยิมยิ้มย่องในใจ พร้อมกับความกระหายที่จะอยากได้ของของเขา ฉันจึงไล่ล่าเพื่อจะฆ่าเขาอึกเอื้อ แล้วก็เป็นอย่างที่นายก็น่าจะเดาได้นั่นแหละ <laughs> สวัสดีพวกนายและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฉันควงปืนพกกระบอกน้อยของฉันวิ่งโร่เข้ามายังบ้านพักริมชายหาด ซึ่งตอนนี้ฉันอยู่ในโหมดผู้แฝงตัว และฉันได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวอยู่บนบ้านหลังนั้น <laughs> คราวนี้นะฉันจะโชว์ทักษะการใช้ปืนสั้น ชนิดที่เรียกได้ว่าจอห์นวิกยังจะต้องขอเป็นศิษย์กับฉันเลยทีเดียว <laughs> ฉันพร้อมแล้ว และนี่ฉันก็จะกำลังที่จะบุกเข้าไป จัดการกับกลุ่มคนที่กำลัง เมามันกับการฟาร์มเห็นไหมมีคนอยู่ตรงนั้น เอาละ ด้วยทักษะรอบเร้นที่ฉันฝึกปรือมาอย่างดี ฉันก็จะวิ่งเข้าไปซื่อๆอย่างนี้แหละ นี่แน่ เป็นยังไงแกเป็นยังไง มันเป็นยังไง คราวนี้ถือเป็นการสั่งสอนแล้วกัน <laughs> สวัสดีพวกนายตอนนี้ฉันอยู่ที่ทางใต้ของแผนที่ช่องเขาและที่นายเห็นฉันกำลังวิ่งเลาะริมทะเลอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะฉันกับคู่หูกำลังเตรียมตัวที่จะบุกบ้านพักริมชายหาดนั่น
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่อยู่ๆ เพื่อนร่วมทีมของฉันก็แจ้งว่าพบศัตรูทำให้ฉันต้องหยุดเตรียมพร้อมที่จะ รับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นและนี่ก็คือสิ่งที่พวกฉันและมือโปรทั้งหลายต่างก็กระทำนั่นก็คือการแยกสำรวจเพื่อที่จะหาว่าศัตรูอยู่ตำแหน่งไหนเพื่อความได้เปรียบในการรบสิ่งที่มือใหม่พลาดไปก็คือการอยู่กระจุกกันเป็นกลุ่มก้อนนั่นแหละที่ทำให้พวกนายเสียเปรียบอย่างมากในเวลาที่มีการโจมตีเกิดขึ้น
มีคนเหรอ ยิง สูบหัวกูเถอะ
เอาละมีการปะทะกันอยู่ที่ด้านหน้าของฉันนี่เองเฮ้ยมีศัตรูโจมตีมาจากด้านบนหัวของฉันแต่ฉันมั่นใจว่าเพื่อนร่วมทีมของเราจะสามารถจัดการเขาได้เพราะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็น่าจะได้เปรียบมากกว่าเฮ้ยเอามาทำไม
ไอ้สัตว์ไอ้โดด
มาทำไม <laughs> ในระหว่างที่ฉันและเพื่อนร่วมทีมกำลังเดินทางไปยังโรงงานเล็กในแผนที่ช่องเขาฉันก็ได้สังเกตเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่บริเวณใกล้ๆกันนั่นก็เลยทำให้ฉันจะต้องเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งยวด
อุ้ยดาว
และในที่สุดฉันก็เห็นพวกเขาแล้วแต่ด้วยข้อจำกัดของปืนทำให้ฉันได้แค่ยิงทักทายเขาไป
ตรงไหนอะ ตรงผมไม่เห็น
เท่านั้นเอง เป็นยังไงตูดสั่นไปเลยสิ <laughs> หลังจากนั้นฉันก็เลิกสนใจพวกเขาเพราะคิดว่าเขาก็คงจะไปตามทางของพวกเขา ฉันก็เลยบุกเข้าไปยังโรงงานเล็กตามที่ตั้งใจไว้แต่แรก
ถึงเขาปล่อยเราใช่ไหม เฮ้ยมีคนวิ่งมาทางเรา เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา
เมื่อเพื่อนร่วมทีมฉันพูดแบบนั้นฉันจึงตัดสินใจที่จะวิ่งกลับมาเพื่อที่จะตั้งหลักก่อนแต่ก็บังเอิญเจอคนที่วิ่งอ้อมหลังเพื่อที่จะมาดักพวกฉันอีกทีหนึ่งฉันจึงจัดการส่งหมอนั่นนอนนับไส้เดือนไปแต่สิ่งที่ต้องแลกกันก็คือชีวิตของเพื่อนร่วมทีมของฉันซึ่งก็นอนนับไส้เดือนอยู่เหมือนกัน
โอ้ยไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วผมตายแล้ว ระวังระวังระวัง มันกลับมาแกไปยิงตูดมัน <laughs> มันก็กลับมาเอง มันเครื่องที่แกไปยิงตูดมันละ
นั่นทำให้ ฉันได้รับรู้ถึงความโกรธเกรี้ยวของคนที่โดนยิงตูดสั่นไปแล้วก็กลับมาล้างแค้นเอาละฉันจะรับผิดชอบการกระทำของฉันโดยการเก็บพวกนั้นทีละคนให้นอนกินดินไปเหมือนกัน อ้าว กระสุนหมด เฮ้ย
เปลี่ยนกระสุน
ฉันตัดสินใจที่จะวิ่งย้อนกลับมาเพื่อที่จะตั้งหลักแต่แล้วฉันก็
ยิงตูดมันนะ
นึกขึ้นได้ว่าฉันยังมีปืนสำรองอยู่อีกหนึ่งกระบอก
มันยิงคนอื่นอยู่
นั่นทำให้ฉัน
คนอื่นยิงคนอื่น
ล้มเลิกความคิดที่จะวิ่งหนีแล้วก็
ซ้อนหลังเลยซ้อนหลังเลย
กลับไปจบสิ่งที่ฉันเริ่มเอาไว้
มันยิงคนอื่นอยู่
ไหน อยู่ไหน ออกมาเซ
ใส่กระสุนดิ
ฉันยืนรอคอยให้พวกนั้นเคลื่อนไหวด้วยจิตใจที่สงบและก็สุขุมนุ่มลึกกว่าที่เคย
มาแล้ว
เอาละฉันเจอเจ้านั่นแล้ว ไม่โดนเฮ้ยฉันยิงไม่โดนเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
วิ่งหาแกแล้ว
เอาละฉันจะจัดการเจ้าหมอนี่ก่อน
เอาละเอาละ แก
นี่นะ
เอ้ยไม่โดน
มันเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะถ้าพวกนายดูมาถึงตอนนี้แล้วทำไมยังไม่กดติดตามฉันอีกฉันจะได้มีแรงที่จะได้ทำคลิปมาให้พวกนายดูยังไงล่ะ <laughs>